สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูโบอีกแล้วนะคะในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้ เราก็จะเรียนเรื่อง วิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นค่ะ การศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เรื่องของวันนี้นะคะ วิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นค่ะ เราสามารถสืบค้นได้จากที่ใดบ้าง เราสามารถสืบค้นได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ เช่น โบราณสถาน โบราณวัตถุนะคะ บางท้องถิ่นที่เก่าแก่เนี่ยจะมีผู้คนอาศัยเป็นเวลานานนะคะ ก็จะมีหลักฐานท้องถิ่นที่เป็น โบราณสถานนะคะ เช่น วัดเก่าแก่ เจดีย์เก่าๆแก่ๆนะคะ โบราณวัตถุค่ะ เช่น เครื่องปั้นดินเผา นักเรียนอาจจะสงสัยว่า โบราณสถานกับโบราณวัตถุเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ โบราณสถานกับโบราณวัตถุแตกต่างกันก็คือ โบราณสถานเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ โบราณวัตถุเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ ต่อไปค่ะ เช่น วัดมหาธาตุวรวิหารค่ะ จังหวัดราชบุรีค่ะ เครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เป็นหลักฐานที่ทำให้เราเห็นรูปแบบการดำรงชีวิตของคนในท้องถิ่นนะคะ เช่น เครื่องเล่นแผ่นเสียง นาฬิกา เครื่องพิมพ์ดีดโบราณค่ะ รูปถ่ายภาพถ่ายต่างๆนะคะ เป็นหลักฐานที่ทำให้เราเห็นถึงสถานที่การแต่งกายที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เช่น ภาพถ่ายเหตุการณ์ต่างๆ ภาพถ่ายอาคารบ้านเรือน เช่น สถานีรถไฟมักกะสันนะคะ ต่อไปค่ะ สถานที่ต่างๆเนี่ย สถานที่ที่เราเคยเห็นเหตุการณ์สำคัญเนี่ย รวมทั้งหลักฐานที่แสดงถึงเหตุการณ์นะคะ เช่น วัดสำคัญ เช่น วัดไผ่ล้อม จังหวัดแพร่ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ อันนี้คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ในอดีตนะคะ หลักฐานที่เป็นตัวอักษรค่ะ ที่สามารถบอกเล่าถึงความเป็นมาของท้องถิ่นเป็นเอกสารสำคัญของท้องถิ่นนะคะ เช่น หนังสือพิมพ์ของท้องถิ่นนั้นๆนะคะ หนังสือประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะ ต่อไปค่ะ เช่น หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเมืองชัยนะคะ จังหวัดชัยนาท อย่างเช่น จังหวัดเพชรบุรีบ้านของครูเนี่ยก็จะมีหนังสือพิมพ์เพชรภูมินะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องเล่าหรือตำนานค่ะ ในท้องถิ่นก็จะมีเรื่องเล่าหรือว่าตำนานในของคนที่คนในท้องถิ่นเนี่ยมีการเล่าต่อๆกันมานะคะ เช่น ตำนานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะคะ ตำนานเกี่ยวกับการสร้างวัดนะคะ เช่น ตำนานเมืองลับแลค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เราสามารถสืบค้นโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์เพื่อหาความเป็นมาของท้องถิ่นได้นะคะ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ คือการกำหนดหัวข้อที่สนใจค่ะ ก็คือเรื่องที่เราสนใจจะศึกษาเช่น ประวัติของท้องถิ่นตนเอง ประวัติของท้องถิ่นตนเอง เช่น สถานที่สำคัญในท้องถิ่นมีความเป็นมาอย่างไร บุคคลสำคัญในท้องถิ่นมีใครบ้าง 2. การรวบรวมหลักฐานค่ะ คือหลักฐานที่เกี่ยวกับเราศึกษา หลักฐานที่เกี่ยวกับเราศึกษา เช่น ภาพถ่าย เครื่องมือเครื่องใช้ ห้องสมุดในท้องถิ่นนะคะ หรือว่าเป็นแหล่งโบราณคดีนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่จริงทางประวัติศาสตร์นะคะ ถ้าเป็นจังหวัดราชบุรีของเราก็คือเมืองคูบัวเงี้ยได้ ปราสาทเมืองสิงห์เนี่ยค่ะ ได้ค่ะ พิพิธภัณฑ์ศูนย์วัฒนธรรมอะไรเงี้ยค่ะ ต่อไปค่ะ 3ค่ะ การตรวจสอบหลักฐานค่ะ การตรวจสอบหลักฐานก็คือ ตรวจสอบว่าน่าเชื่อถือหรือถูกต้องหรือไม่เป็นขั้นตอนการคัดเลือกหลักฐานนะคะ โดยพิจารณาในเรื่องต่างๆ เช่น ข้อมูลหลักฐาน สร้างหรือเขียนขึ้นเมื่อไหร่ ใครเป็นผู้สร้างหรือผู้เขียนนะคะ มีจุดมุ่งหมายอะไรในการสร้างหลักฐาน ข้อมูลหลักฐานที่พบเนี่ยแตกต่างจากหลักฐานอื่นอย่างไรนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ การตีความหลักฐานค่ะ คือการจัดหมวดหมู่หลักฐานเพื่อใช้งานได้สะดวกนะคะ มีการนำหลักฐานเนี่ยมาตรวจสอบแล้วมาวิเคราะห์แยกแยะประเภทว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง อะไรเกิดขึ้นก่อนอะไรเกิดขึ้นหลังนะคะ จากนั้นนะคะมีการจัดประเภทข้อมูลออกเป็นเรื่องๆนะคะ หรือว่าแยกตามลำดับเวลาที่เกิดเหตุการณ์นะคะ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดทำให้เกิดความ ทั้งนี้เพื่อให้เราเนี่ยตรวจสอบได้ว่าได้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วนตามที่ต้องการหรือไม่นะคะ 5 ค่ะ การเรียบเรียงนำเสนอข้อมูลนะคะ ก็คือมีการนำข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยนำมาเรียบเรียง ให้มีความน่าสนใจเข้าใจง่าย และนำเสนอรูปแบบต่างๆนะคะ เช่น บรรยายให้เพื่อนฟัง เขียนเป็นบทความ จัดป้ายนิเทศ จัดนิทรรศการนะคะ หรือว่าจะเป็นการเผยแผ่แก่ผู้อื่นนะคะ เช่น การทำหนังสือ การจัดนิทรรศการนะคะ เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ของวันที่ 18 นะคะในหัวข้อในใบงานเนี่ยอาจจะผิดพลาดหน่อยนะคะครูก็ขอโทษด้วยนะคะ เป็นใบงานวันที่ 18 นะคะ เรื่อง วิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ค่ะ วันนี้ก็พบกับครูโบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ